ไม่ปักอย่างนี้ได้เลย
ไป เย้ โอเคขอบคุณนะครับ
ตาเจพาเล่น
สวัสดีครับ พบกับพี่เจพี่หยงนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในงานพระสมุทรเจดีย์วันสุดท้ายแล้ว นะครับก็ไหนๆก็วันสุดท้ายแล้วเราก็ไปลุยล่าตุ๊กตากันเลยแล้วกันนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงถ้าใครชอบคลิปเกี่ยวกับงานวัดนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะเดี๋ยวพี่เจจะพาไปเล่นเกมงานวัดต่างๆไปเรื่อยๆนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปล่าตุ๊กตากันเลยครับ ไป วันนี้ก็มาเจอ FC นะพี่หนูนะครับต่อไปพี่เจปาโป่งแจก FC นะครับแจกพี่หนูนะจริงๆพี่หนูเขาปาเป็นอยู่แล้วแต่ว่าเขาอยากได้ของที่ระลึกนะครับเดี๋ยวลองปาดูเนาะ
โอเค ค่ะ
เอาเลยนะเอาเลยนะ
หนึ่ง
ข้างล่างดีกว่า
ข้างล่างนะคะสอง สามเย้ได้แล้ว สองดอก20 บาทไม่ตัวเล็กนะคะ พี่หนูเลือกนะคะพี่เขาเลือกเป็นที่ระลึกนะคะพี่เจปาให้
เย้ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ให้มีชื่อนะครับ
พ่อค้าใจดี 64ดอกเดี๋ยวพี่เจจะใช้
ปาได้นะครับ อย่างนี้ได้เลยครับหนึ่งตัวพี่
ท่าดีดก่อน ถ้าท่าดีดไม่ไหวค่อยโยนโบลิ่ง
เอาแล้วครับผมดอกละตัวพี่ดูก่อนได้ครับ
เนี่ยครับ
ต่อผมหน่อยขอยิ่งหน่อยนึงโอเค ไกลอะไรโอ้โหแค่นี้พอแล้ว เอาเลยครับดอกละตัวพี่
โอเค
เอายัง
ไกลนะคะอันนี้ค่อนข้างไกล
ดอกเดียวแจกเลยครับปาไม่ปักครับ
อย่าเพิ่งเยอะ
โอ้ยเรียบร้อยครับหนึ่งตัวครับผม ได้แล้วหนึ่งตัวพี่พอแล้วมั้ง ได้แล้วหนึ่งตัวพอแล้ว เอามาคืนมาเอามาคืนมาเอามาคืนมา เอาเลือกเอาหนึ่งตัวครับเลือกเอาหนึ่งตัว แค่นี้นะครับหนึ่งตัวได้นะครับเลือกเอาหนึ่งตัวตัวไหน ตัว
อ้าว
ปลาไม่ปักอย่างนี้ได้เลยครับ
เย้ไ
อย่างนี้ได้หนึ่งตัวครับ
ปร้านปาไม่ปัก โอเคไหม
เอาอีก
เอาอีกนะ ร้านนี้เขามีอยู่2อย่างก็คือปลาจุดน้ำเงิน นะครับแล้วก็ร้านปาไม่ปักมีอยู่2อย่าง
โอเค
โอ 4 ดอก 50วันสุดท้าย
เล่นได้ปลาได้นะจ๊ะคุณผู้ชายจ้า เรื่องละตัวตองละตัวจ้าเล่นได้ปลาได้ลูกก็ต้องร้านเลยนะจ๊ะลูกละตัวตองละตัวนะจ๊ะบางขายถูกจ้า
ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าโดนข้างบน
มีนะจ๊ะมีนะจ๊ะ
ได้แล้ว ได้สักทีหนึ่งเย้
อันนี้2 ดอก
ลูกเดียวก็เสียแดดนะจ๊ะ
อันนี้ให้พี่เขาเล่นนะคะ
ลูกละตัวตองละตัวเลยจ้าเล่นได้ปลาได้ก็เลือกกันได้ทั้งร้านเลยนะจ๊ะลูกละตัวตองละตัวจ้าเล่นได้ปลาได้เลยเจ๊ เต็มเลยจ้าลูกเดียวได้เลยนะจ๊ะลูกละตัว
ต้องดูว่าเขาจับตัวดอกถูกหรือเปล่า
ให้อยู่เฉย
เสีย
นิดเดียวนิดเดียว
มาเล่นกันจ้า
เย้ ตอนนี้พี่เจก็นั่งเรือข้ามฟากนะครับไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะว่ามีอะไรเล่นนะเดี๋ยวไปดูกันครับ มีหนังกลางแปลงด้วย
ปวดเขาไปนั่นก็คือรถนี่คือที่ขับ
แม่ค้าจำพี่เจได้
จะปามั่ง วนก่อน3 รอบ3 รอบ 3 รอบลงแล้ว เฮ้ย ใช่ไหมพี่ไปน้องก็ดูดิอันนี้ทีมชาติติดทีมชาติไปแล้ว1 ใน 4เล่นไม่ได้เพราะได้ไปแล้ว ไม่เสียเงินได้ โอ้
แม่ค้าไม่ให้พี่เจเล่นละ
ลูกละตัวลูกละตัว ลูกเดียวได้เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเดินต่อเดินต่อ
ใจเย็นไม่ต้องรีบ
ครับ อันนี้อะไรอ่ะ
ทำบุญนะคะต่อแบงค์ทำบุญเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆค่ะ
อ๋อต่อแบงค์ทำบุญ
10 บาท20 บาทได้หมดเลยนะคะ
จ้า
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ยงถือ
สาธุขอบพระคุณค่ะ
ครับ
โอ้ได้หลายตัวเลย ถ้าหนักฝากเราได้ก็ได้ ฝากคุณครูไว้ก็ได้นะคะขอบพระคุณค่ะ
แย่ด้วยอันนี้เป็นเล่นอะไรมาไหนพี่
บิงโก
บิงโกบิงโกหรือไอ้นี่
บิงโก
บิงโกอ๋อฝั่งโน้น
เวลาปลาลูกปลาเสียงเป็นอย่างเงี้ย
60เอาไป4 ดอกเลยเนาะ
ปลาให้โดนหน้าตุ๊ก
อีก10 บาทเองไม่ต้องทอน
หน้าตุ๊กตา แค่นี้หนึ่งตัว
อะไรนะ
4 ดอก 60
พูดแบบไหนอ้าวหนูไม่ได้อะ
ได้เลย เราก็คนเหมือนเขาเราทำไมจะทำไม่ได้
2 ครึ่ง3 เมตรโอ้ระยะ3 เมตรนะคะ
3 เมตรเต็มเลยไกล
นี่ดูเซียนนะพี่นพนี่จะออกแล้ว โดนจนได้ เอา ครับผมครับผมห้ามเหยียบเส้นครับผม ครับผมได้ครับ ปาไม่ปัก โดนก่อนปิดร้านอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวโดนเขา
เอาไปลง YouTube ใช่ปะ ลง YouTube ต้อง
ร้านพี่ดังแน่เลย
ดังแน่ดังอยู่แล้วผมดังอยู่แล้วผมเปิดลำโพงขนาดนี้ไม่ดังจะขนาดไหนล่ะ ผมเปิดลำโพงอยู่
3 เมตรนะคะ
เรียบร้อยหนึ่งตัวเลยได้ดอกแรกเลยอ่ะ แต่ได้ดอกแรกอ่ะพี่ต้องทำใจนะ พี่ต้องถอยไปอีก พูดอะขอบนั่นอ่ะ
ขอบเลยเหรอ
ใช่ครับผม
ก่อนก็ได้แล้วค่อยถอยอีก
เอาอย่างนี้เลย
ใจอ่ะ
ร้ายดี
หมดติดแล้ว ดูด้านล่าง
เจ๊
อันนี้ถอย
ถ้าปลาได้นี่ดังเลยนะ
จากนี่มาตรงนี้50
ดังเลยนะ
เซน
ตัวแล้วกู โดนอีกตัวแล้วกูแล้วยัดให้กู4 ดอกด้วยนะ3 ดอกไม่เอาเอาไป4 ดอกเลยพี่ ไม่เป็นไรพี่ แจกได้เลย เฮ้ยเฮ้ย
เกือบ โดนได้
ได้เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยโคตรเก่งอ่ะสุดยอดเลยว่ะ
อุ้ยขนาดนั้น
ไม่ใจว่ะผมไปแล้วเนี่ย
มา
เดี๋ยวเขาลง YouTube ด้วยพี่เดี๋ยวเขาไปลง YouTube ด้วย เฮ้ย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 ตัวที่สองเว้ย
หมดแรงหมดแรง
แจกได้เลยครับ โอ้ย
เดี๋ยวไม่เป็นไรได้หนึ่งตัว
สุดยอด ภาคไงดิ เอาไปแล้ว
เดี๋ยวเอาตัวไหน
มีแล้ว ผมว่าพี่มีทุกอย่างแล้วแหละผมไปดูแล้ว มีก็ได้ครับ ผมมีแปลกที่มีแล้ว
ฮะ เอาที่อยู่ในถุงดีกว่า
เอาสบู่
ไม่เอาเอาหมีภูดีกว่าไหม
เอาหวี เอาหวีนะพี่เอาหวีนะ
หมี
นี่ครับ อ่ะ
เอาหมีภู
เอาหวีเอาหวีเอา แจกเลย โอ้โหสุดยอด
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับแจกเลย
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปล่าตุ๊กตาที่งานพระสมุทรเจดีย์วันสุดท้ายนะครับก็วันนี้ได้ผลงานอะไรบ้างพี่หยงโชว์ก่อน โอ้โห พี่เจ นี่ แล้วก็นี่โอเค ก็ได้พอหอมปากหอมคอนะครับ
ค่ะก็ใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่หยงกับพี่เจด้วยนะคะ
ครับผมนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตามพี่เจไปดูคลิปต่อไปนะครับว่าจะไปลุยอะไรกันโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ตาเจพาเล่น